เดียน่า ลิซ่า ล่องเรือยอชท์สุดชิลที่พัทยา แต่ความสวยไม่ธรรมดาจริงๆ วาบกันเก่งจริงๆ สำหรับสาวๆแก๊งนี้ สำหรับเดียน่า ฟลีโป นักแสดงสาวสวยหน้าหวาน ที่ทุกครั้งที่เพื่อนซี้ระดับอินเตอร์อย่างลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่า ลลิษา กลับมาเมืองไทย สาวๆแก๊งนี้ก็จะพากันไปกินไปเที่ยวกันแบบไม่มีพัก และล่าสุดกับทริปที่เดียน่า ลิซ่า พากันไปล่องเรือเที่ยวทะเลแบบส่วนตัวส่วนตัวที่ทะเลพัทยา สาวๆพากันไปพักผ่อนรับลมชิลๆบนเรือยอชท์และปล่อยภาพทริปลงอินสตาแกรมและความสวยของสาวๆโดยเฉพาะเดียน่า ลิซ่า ที่บอกเลยว่าถึงจะโพสต์กันแค่เบาๆ แต่สวยไม่ธรรมดา ทำแทบลืมมองวิวสวยๆกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าสาวๆแย่งซีนไปเต็มๆ ยิ่งสองสาวมาในชุดว่ายน้ำบิกินี่ด้วยแล้ว ทริปนี้ทะเลสดใสมากขึ้นกว่าเดิมไปอีก สวยแพ็คคู่จริงๆ